มาครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปบอกลูกค้าที่กดยกเลิกสินค้านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกข้อดีของสินค้าที่ผมปักตะกร้าไว้นะครับ เป็นปัตตาเลี่ยนตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับผมเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ เป็นแบบพลาสติกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่500นะครับนะ ตัวนี้อยู่ที่500และส่วนตัวนี้นะครับ ผมซื้อมา 1,300 ครับ นะครับ วัสดุเป็นสแตนเลสนะครับ พลาสติกนะครับ พลาสติกมันจะอยู่ที่ราคานี้อยู่แล้วครับ ตัวละ500 400 399 ถ้าต่ำจากนี้ก็คือไม่ดีแล้วนะครับ คือ500ของตัวนี้ก็กำลังดีนะครับ ราคากำลังดีนะครับ อยู่ที่ 500-600 นะครับ แล้วถ้าเทียบกับตัวนี้ครับ 499 สแตนเลสนะครับ ทุกคนว่าคุ้มไหมนะครับ มีจอบอกสถานะแบบเนี้ย เนี่ยครับ หาที่ไหนถูกกว่านี้ไม่มีแล้วครับ แบตอึดฟันคมเสียงเงียบ อ่ะ อย่าให้ฟังแบบเร็วๆเลย นี่คือเสียงที่ได้จากสแตนเลสนะครับ พลาสติกนี่ก็เงียบนะครับ แต่ไม่เงียบเท่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟัง นี่ครับ นี่นะครับ คลิปจะยาวหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยากทำให้รู้จริงๆว่ามันดีขนาดไหน นี่นะครับ Super V ครับ Super V ดู แบ็คเบนนะครับ หรือไม่ก็เนี่ยนะครับ คือมันคุ้มที่สุดแล้วนะครับ เนี่ยที่ผมหามาให้นะครับ ก็ถ้าหมดแล้วมันก็หมดเลย ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าจะกดยกเลิกก็ไม่ได้ว่ากันครับ แต่อยากจะบอกว่าของดีมีไม่เยอะนะครับ ผมตำมา2อันคิดว่าดีไหมครับ ผมตุนไว้เลยนะครับ เพราะว่าผมใช้ในร้านเนี่ย ผมกะใช้ยาวๆเลย 2-3 ปีนะครับ ไม่พังแน่นอนครับ สแตนเลสแบบนี้ไม่พังแน่นอน ถ้าไม่รื้อนะครับ นะ เนี่ย ใครที่กำลังอยากตัดผมนะครับ หรือว่ากำลังอยากเรียนตัดผม อยากได้ปัตตาเลี่ยนไว้เรียน ตัวนี้ครับแนะนำครับ นะครับผม หรือว่าเอาไว้ฝึกนะครับ คือดีมากตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับ ผมจัดมา2ตัวแล้วครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับ อย่ากดยกเลิกเลย ถูกแล้วแค่นี้นะครับ 499 โอเค หวานเจี๊ยบ